สวัสดีเราชื่อต้นน้ำ คือเราเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเหงาเนาะ ก็เปิดคลิปมาเลยแล้วค่ะ ประวัติของพี่น้ำเนาะก็เล่าไปแล้ว ไอคลิปที่พี่น้ำรู้สึกผิดก็คือคลิปนี้ เพื่อนฉันขอโทษ อย่าลืมไปดูกันด้วยนะทุกคน ก็คือไอคลิปนั้นน่ะที่มันมีเสียงพระสวดแล้วพี่น้ำใส่เสื้อสีดำก็คือ ปู่ทวดของพี่น้ำที่เขาเป็นพระนะคะเขาเข้าโรงพยาบาลแล้วก็หายแล้วแต่ว่าก็ยังเป็นอยู่เขาก็เลย เริ่มหนักขึ้นหนักขึ้นจนเขาเสียไปพี่น้ำก็เลยต้องเดินทางไกลกับพ่อแม่ ไปบ้านเกิดของพี่น้ำที่ไกลมาก แล้วก็ไปเจอกับน้องพี่น้ำข้าวฟ่าง แล้วก็เพื่อนของเขาน้องข้าวฟ่างชื่อไอเซมใช่ไหม เป็นผู้ชาย แล้วก็เพื่อนของข้าวฟ่างอีกคนนึงปกป้องแล้วโอ้โหมีหลายคนเลยนะ <coughs> คือไอเซมเนี่ยมันชอบเล่นอันนี้ฮะมันชอบเล่น iPad เนาะ แล้ว ที่ทุกคนได้ยินเสียงว่า เขาไม่ได้จ่ายนะคือเสียงของไอเซมครับ ผู้ชายคนนั้นนั่นเอง ก็ทุกคนไม่ต้องแปลกใจนะ แค่ไปทำงานศพของปู่ทวดนะ ไม่มีอะไรนะ ก็เลยต้องเดินทางกลับ ก็ถ่ายได้แค่คลิปเดียวเนาะ เพราะว่าตอนนั้นไม่มีเน็ตด้วยเนาะ มันต้องเดินทางไกลด้วยเดี๋ยวถ้าพี่น้ำจบป.5 หรือป.6 พี่น้ำน่าจะจบป.5 พอจบป.5 พี่ก็จะไปเอาไปลาออกก็พี่จะไม่เรียนแล้วพี่ไปอยู่กับน้องเขาฟ่าง นั้นจะมีความสุขกันตลอดไป นะคะ ให้พี่เบสไปอยู่นู่นด้วย พี่จะได้ชินกับบ้านเกิดพี่ เพราะว่า ห่างหายกันมาตั้งปีหนึ่งแล้วเนาะ ไม่เป็นไรนะ ถ้าน้องเขาฟังดูคลิปนี้อยู่ ไม่ใช่เขาฟังไอ้โรงเรียนห้วยทรายบ้าบอคอแตกอยู่กับแม่มันอะ แบบ พี่น้ำทำอะไรเนี่ยดูคลิปพี่น้ำไม่ดูเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ต่อเลย ขอด่านิดนึงนะ ตอแหลจริงๆเลยมึงเนี่ย เวลาเราทำอะไรที่ไม่ถูกใจน้องน้องแกแบบ พี่ต้นน้ำ เฮ้ย ไอ้วินออกไปที่เหี้ย ใช่ ถ้าเป็นคนโง่ที่ชอบด่าผมก็เป็นคนโง่ที่ชอบด่าเหมือนกันแต่ผมด่ามากใช่ไหมผมด่าไม่มากใช่ไหม ทำไมตอนเด็กกูชูนิ้วกลางใส่แม่วะ แต่ไม่ใช่แม่กู ป้ากู ใครไม่รู้เก็บกูมาเลี้ยง กูอยู่ที่ทะเล กูไม่ใช่ครอบครัวเขากูเป็นใครก็ไม่รู้ ใครเอากูไปปล่อยที่ถังขยะก็ไม่รู้แล้วตอนนั้นตอนเด็กๆที่กูจำได้นะกูตื่นลงมา ใช่ กูตื่น เนี่ยตอนนั้นกูแบบ ตอนกูร้องไห้เลยเพราะว่า ไม่เจอหน้าแม่หน้าพ่อเพราะว่ากูอยู่กับถังขยะ เขาที่เห็นก็เลยเก็บกูมาเลี้ยงหรือเปล่าก็ไม่รู้ พี่น้ำไม่โกหกเขาไม่ได้เก็บมึงมาเลี้ยงจากถังขยะหรอกใช่ไหมใช่ไหมจีนอน ใช่ไหม จีนอน จีนอนที่หมายถึงเป็นหมีของผมนะครับไม่ใช่จีนอนแบบไอ้กระเทยคนนั้นนะ จีนอนเป็นโรคหัวใจอุ้ยจีนอนเป็นโรคหัวใจ ในใจของจีนอนกูโดนหลอกพวกมึงโดนหลอก เล่นอะไรกันทุกคน ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนบ๊ายบายแล้วเจอกันคลิปหน้า หมายถึงน้องเขาฟังที่เป็นคนอ้วนไม่ใช่คนผอมที่อยู่บนห้วยซ้ายเลยแบบ ยำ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